วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารในส่วนของ การหาเหรียญ litecoin สายฟรีนะครับ หรือว่าหาเงินสกุลดิจิตอลนะครับ ก็ในส่วนของ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเว็บไซต์ที่เราสามารถเก็บได้ฟรีนะครับ ก็คือ สามารถเข้าไปรับเหรียญนะครับ ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของเหรียญ litecoin นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 16 นะครับ มูลค่าตลาดก็คือ มูลค่าเหรียญนะครับ 176 ดอลลาร์ต่อ 1 litecoin นะครับ ถ้าเทียบเป็นเงินบาทไทยนะครับ ก็ประมาณ1 litecoin นะครับ มูลค่า 5,000 กว่านะครับ อันนี้คือสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ก็ล่าสุดแอดมินได้รับจากเว็บไซต์ตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้รับล่าสุดนะครับ 0.279 ltc โดยประมาณนะครับ หรือว่าประมาณ 1,500 กว่าบาทไทยนะครับ อันนี้ได้รับล่าสุด ก็ถามว่าได้รับจากเว็บอะไรนะครับ ก็ได้รับจากเว็บนี้เลย freelitecoin.com นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถมารับได้ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็คือมันจะมีให้เราสุ่ม นะครับ มันจะมีให้เราสุ่มรับเหรียญทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวคลิปสอนวิธีการสมัคร เดี๋ยวจะไปไว้ให้นะครับ ไปดูตามได้เลย ก็เดี๋ยว ให้ดูในส่วนของ ประวัติในการถอนในเว็บไซต์นะครับ นี่เลย ก็ถอนล่าสุดตั้งแต่วันที่ 11 สิงหา 2021 นี่คือยอดถอนนะครับ 0.279825 ltc นะครับ นี่เลยยอดก็จะตรงกันนะครับ ส่วนกระเป๋านะครับที่ใช้ในการเก็บเหรียญ litecoin ก็สามารถเก็บได้หลายกระเป๋านะครับ อย่างเช่นบางคนอาจจะใช้ในส่วนของ Satang Pro ก็ได้ Coin Payment Blockchain Coinbase Payee ก็ได้ แต่ว่ามันจะมีขั้นต่ำนะในส่วนของ Payee นะครับ ต้องใช้ขั้นต่ำดีๆในส่วนของบางคนอาจจะใช้กระเป๋า Payee นะครับ Binance ก็เก็บได้ Bitazza Bitkub ก็ใช้ในการเก็บเหรียญ litecoin ได้นะครับ ส่วนตัวแอดมินใช้กระเป๋าของ Coinbase นะครับ หรือว่า Coinbase ในการเก็บเหรียญล่าสุดนี่เลย ก็จ่ายแน่นอนในส่วนของเว็บไซต์ Free-litecoin นะครับ เดี๋ยวคลิปสอนวิธีการสมัครหาเงินจากเว็บไซต์ Free-litecoin เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับ ก็ไปดูตามได้เลย โอเคนะครับ ก็อัปเดตข่าวสาร ประมาณนี้ก่อนนะครับ ใครมีข้อสงสัย คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ